สวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้นะครับเรากลับมาเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคยแล้ววันนี้นะครับเราก็มาเปิด Lucky Block คนเดียวนะครับเพราะว่าเพราะว่าพี่บอยเน็ตพี่บอยของเราเนี่ยมันจะเรียกไงดีล่ะคือเน็ตบอยเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะก็คือเอาเป็นว่าจากที่เน็ตบอยแบบมันแรงประมาณร้อยเมกใช่ไหมมันเหลือความเร็วแค่ประมาณแค่ห้าเมกอ่ะมันหลุดบ่อยแล้ว ping มันขึ้น สามพัน นะครับมันเลยทำให้แบบเล่นด้วยกันไม่ได้นะครับและอีกอย่างก็คือวันนี้ที่ผมอัดเนี่ยคือบอยเนี่ยไม่สามารถเล่นเน็ตนั้นได้แล้วนะก็คือเน็ตเนี่ยมันแจ้งว่าเนี่ยในเขตที่บอยอยู่เนี่ยมันมีปัญหานะคือกำลังแก้ไขและคือกำลังแก้ไขประมาณสองวันหรือสามวันหรือสี่วันได้เลยผมจำไม่ได้นะครับก็ประมาณแหละนะครับก็เน็ตที่ใช้ก็จะเป็นเน็ตทรูนะครับผม <laughs> นั่นแหละโอ้โหจบเลยเราก็เลยต้องมาอัดคนเดียวเองนะครับก็คือที่ไม่ได้ลงก็เพราะสาเหตุนี้เองก็คือถ้าเน็ตบอยปกติเนี่ยคือลงไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาเปิด Lucky Block ใหม่นะที่ชื่อว่า Wambo นั่นเองนะครับน่าจะอ่านถูกนะก็คือมันเป็น Lucky Block ใหม่นั่นแหละซึ่งหน้าตา Lucky Block เนี่ยมันสวยมากเลยนะมันคือแบบ redstone ที่แบบเป็นสีฟ้าเออนั่นแหละแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับ JukeBox กันนั่นเองโอเคมาครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็เปิด Lucky Block Wambo เลยดีกว่านะครับมาดูกันซิว่ากล่องแรกเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งบอกเลยว่า Lucky Block นี้เนี่ยของเยอะมากเลยนะปึ๊บอ้าวแล้วที่เสียงโชคมาโยน coin ลงไปได้เป็นโอ้โหระเบิดเริ่มมาได้ระเบิดเลยเหรอวะเนี่ยอือหือรู้สึกว่าดวงนี้จะไม่ค่อยดีแล้วบางเนี่ย มาต่อไปอะไรอ่ะเดี๋ยวนะที่ทีนทีนะบวกได้หรือเปล่า เอ้าบวกไม่ได้แล้วมาทำไมวะเนี่ยก็คือเราดวงโชคร้ายทีทีสองลูกแล้วโอ้ยผีโชคร้ายมาสามกล่องเนี่ยอะไรกันเนี่ยเหล็กดีนะไม่ได้ระเบิดมาเพราะฉะนั้นต้องบวกแล้วนะครับนี่ได้เป็นสี่สิบห้าบวกมาสี่สิบห้าบวกก็ปึ๊บอืมได้เสียงโชคมาระเบิดแน่นอนเฮ้ยเพชรทองผมไม่ต้องการนะครับเดี๋ยวค่อยไว้ทีหลังคือแบบเราของเกินแล้วค่อยมาเก็บ Ender Pearl เฮ้ยเพิ่งโม้ไปว่าของเยอะแต่ทำไมได้ของอะไรแบบนี้เนี่ย เอ้ยโอ้โหติดอยู่ในนี้ของไม่ drop มาเลยฮัลโหลเอาจริงต่อไปโอ้โหอะไรเนี่ย Wombo skeleton เนี่ยดาบมันใหญ่มากเลยเนี่ยแล้วชุดเกราะมันเยอะมาก มันจะตายไหมทุกคน ผมว่ามันไม่น่าตายอ่ะโอเคยอมแพ้ดาบมันน่าจะกากเกินไป โอเคปิดไปนะครับมาต่อไป ฮะ stick เดี๋ยว ของอยู่ไหนเฮ้ยฮะโอ้โหมีอย่างงี้ด้วยเหรอ อะไรอ่ะ Wombo อะไรเนี่ยใครเข้าเกม อันนี้กล่องมี lucky block แล้วก็แอปเปิลทองเฮ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะธนูผึ้ง อันนี้ข้างบนคืออะไรวะ เอ่อคาวอะไรวะเนี่ยโอเคได้อะไรอ่ะฮะ วัวเนี่ยนะ คืออะไรวะอ่ะเปิดกล่องธรรมดาได้นะครับโอเคเมื่อกี้ได้เป็นธนูผึ้งมาไหนมีตัวอะไรให้ลองยิงไหมเนี่ยเมื่อกี้มีแกะแถวนู้นอ่ะลองยิงวัวก็ได้ ปึ๊บโอเคนัดเดียวตายน่าจะแรงอยู่มั้งปึ๊บเค้กเฮ้ย เฮ้ยทุกคนดาบจะไม่ drop ไหมเหรอเฮ้ยนี่ไงได้หมวกมาแล้วหมวกน้ำมัน lucky block คือมันเกี่ยวอะไรกับน้ำเหรอมือใส่แล้วแบบโกดแดงด้วยอ่ะถ้าเรายิงไก่รอบเดียวจะตายไหมมันก็ต้องตายเดี๋ยวเพราะไก่มันเลือดสิบเอง <laughs> ถามได้แปลกๆ <laughs> ใครเข้าเกมเหรอเนี่ยไม่เห็นใครเข้ามาเลย อันนี้ขาเหรอเนี่ยต่อไปค้างอือหืออย่างนี้ได้หัวแน่นอนหัวใครเนี่ย น่าจะเป็นคนสร้างปะโอ้โหหัวสีฟ้าเทียว ผมอ่านชื่อข้างหลังเขาไม่ออกแต่ชื่อเขาคุ้นๆอ่ะ เฮ้ยอันนี้จะตายไหมเนี่ยไหนลองยิงดูเฮ้ยนัดเดียวตายเลยเหรอทำไมธนูพึ่งมาแรงจัง damage ก็ไม่มีบอก เฮ้ยน่าจะโหดเนี่ยอะตัวนี้ตายไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไหนเดี๋ยวพึ่ง ไม่ตาย เฮ้ยอืดจังเอาตายหูแต่ว่าเราดาบเหล็กตีตั้งนานไม่ตายแต่เรายิงแป๊บเดียวตายเลยอะดาบ damage สามสิบหมวกอันเดียวกันนี้เลยนะครับเนี่ยหมวกน้ำเนี่ย หูธนูโหดว่ะ เยี่ยมเลย ได้นี่มาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โหหนีเลยครับมาต่อไป อันนี้อะไรอ่ะฮะอ๋อนี่ตัวเราผมคิดว่าเราจะต้องวนกลับมาเปิด lucky block นี้เนาะเพราะว่าเรายังได้ของไม่ครบเลยอันนี้มาริโอ จริงๆของมันเยอะมากเลยนะนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอะไรนะเดี๋ยวตายโอ๊ยอืมแล้วเรามายิงเล่นทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวธนูหมดไหนกางเกงน้ำลองใส่ดูสิหุ้ย ชุดเกราะคือเขาโหดมากนะไม่ได้กากๆกันนะเนี่ยเราใส่แค่กางเกงไม่บวก speed อีกบวก speed แล้วจอมันยืดไม่ชอบ อันนี้กางเกงอ่าไม่ออกเอ่อใส่แล้ว slowness แต่ว่าเกราะแดงจะเยอะกว่านะครับทุกคนโอเคเก็บไว้โอ้โหมันเกลือมากเลยอันนี้คืออะไรอ่ะ เอ่อเป็น helmet นะครับอ๋อ วิใส่แล้วเกราะแดงก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเยอะเท่าไอ้นี่เลยหรือเปล่า เอ่อเยอะเท่ากางเกงนี่เลยนะเนี่ยอุ้ยดูดิหัวมันน่ารักมากเลยมันมีฟันด้วยอ่ะ <laughs> โอ๊ยโอ้โหระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ทองมันก็ระเบิดเหรอตกใจหมด ปึ๊บอะไรฮะนี่แหละ skeleton ที่เรายิงไม่ได้ไอ้ที่เราฆ่ามันไม่ได้ ขอธนูแค่ประมาณสี่ลูกพออืมสี่ลูกอ้าวไม่ตายห้าลูกเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอเค ไหนดาบอะไรดาบ Wambo damage ห้าสิบแล้วก็ชุดเกราะ Wambo โอเค นี่ได้ดาบห้าสิบมาแล้วปะเนี่ยมีตาด้วย ผมไม่แน่ใจว่า lucky block นี้มันเกี่ยวกับพวกอะไรนะอืมแต่ถ้าดูเนี่ยก็พวกน้ำโอ้ย พวกน้ำนิดหน่อยหรือเปล่า ทำไมมันได้นี่เยอะจังวะเนี่ยไอ้คาวเนี่ยฮะไอ้คาวไหนฆ่าแม่งเลยนี่ก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันเนี่ย ไฟอันนี้เป็นปืนใหญ่ cannon นะครับยิงไประเบิดแน่นอนอืมเรียบร้อยขออีกลูกหนึ่งเล็งไปที่มาริโออืมโดนไหมมาริโอ เรียบร้อยมาริโอขาดนะครับหัวขาด เอ้ยอะไรเนี่ยอันนี้เป็นบ้านโอ้โหนี่คืออะไรอ่ะ เอ่อโอ้ lucky block ร้อยบวกซะด้วยแล้วก็ธนูผึ้ง อันนี้เป็นดาบ Wombo หุ้ยธนูมาเพียบเลยอันนี้ปาได้ปาได้เป็นระเบิดอ๋อ มี damage ไหมไม่มีอันนี้ก็ปาได้ อันนี้เป็นพลุหุ้ยไหนลองปาใส่บัวดิ ไม่ตายแต่ว่าติดไฟ อันนี้ตายไหมน้องไก่ก็ต้องตายสิน้องไก่บอกกูเลือดสิบ <laughs> เฮ้ยได้อยู่เนี่ยมากล่องร้อยบวกดาบ เอ่อ Wombo lightsaber damage น้อยกว่าไม่เอา อ๋อกล่องร้อยบวกก็คือได้ของอย่างนี้เลยอันนี้เป็นเพชร อันนี้ที่ปลาอีกแล้วนะครับเอาไปปลา ปึ๊บโอ้โห ขนแกะอันนี้เป็นหมวกอีกแล้วไม่เอานะครับมีแล้วตอนนี้เราขาดแค่เสื้อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยิงตัวนี้เอาเสื้อเผื่อมันได้นะครับ มาเถอะลูกธนูเยอะบอกเลย ยิงเรื่อยๆเรียบร้อย drop เสื้อไหมไม่ drop นะครับ drop แต่เดิมเนี่ย drop ทุกอย่างยกเว้นเสื้อทุกคนดูดิ drop ทุกอย่างยกเว้นเสื้อ drop มาทำไมไม่มีเสื้อเนี่ย ปึ๊บอะไรเนี่ยเค้กอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายเร็วจังนี่ ปึ๊บหน้ายิ้มโอ้โหกูกลัวแล้วเนี่ยมึงยิ้มจะทำอะไรกูปะเนี่ย <laughs> คือตอนที่ผมดู Lucky ก็คือมันมีดาบเยอะกว่านี้นะแต่ทำไมมันไม่ได้เลยวะเนี่ยเฮ้ย อันนี้โอเคต้องยอมมันละอ๋อไม่ตายเฮ้ยอันนี้ธนูใหม่อันนี้เป็นธนูอะไรวะอ่านไม่ออกจำไม่ได้ แต่ว่าโอ้ ยิงแล้วออกเยอะแล้วก็ธนูลดทีละหนึ่งใช่ไหมหรือไม่ลดอ๋ออ๋อนี่ไง ลดอยู่นะครับลดไปสามดอกนะครับทุกคนไม่ใช่สิลดไปห้าดอกโอเคเราต้องเก็บไว้ใช้อย่างระมัดระวังนะเพราะว่ามันใช้ธนูเยอะมากนะครับเราต้องเก็บลูกธนูไว้ใช้กับธนูธนูผึ้งด้วย ปึ๊บอันนี้อะไรอะเรืออุ้ยเกือบแล้วเกือบของเต็มตัวแล้วนี่ถ้าเป็นบอยนะอืมดึงผมเข้าไปแล้วพูดถึงบอยแล้วก็คิดถึงบอยใช่ไหมน้องไก่เพราะว่าเน็ตบอยมันกากเน็ตบอยเล่นไม่ได้เน็ตทูเพราะเน็ตทูแท้ๆ โอเคต่อไปไม้จะทุกอย่างใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเสื้อกอดใส่ลุง ใส่แล้วก็เอ่อก็ไม่กอดก็ไม่กอดแดงนะเฮ้ยเพิ่งเห็นว่าหมวกจะแตกไม่เป็นไรเรามีหมวกที่สองนะครับสำรองไว้ ทำไมหมวกกาดจังเลยวะเนี่ย แอปเปิลทอยชาร์จได้อยู่ อันนี้คาวอีกแล้วเนี่ยอันนี้รองเท้าสีอ๋อรองเท้าสลาม ใส่แล้วก็โดดสูง อืมไม่เด้งด้วยว่ะ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยบ้าน อ่ะเคยไปดูชั้นสองซิมีอะไร ไม่เอาสูงมากนะ นี่ไงมีกล่อง อันนี้คือธนูอะไรอ่ะ The Ultimate Wombo Bow แล้วก็นี่เป็นซอฟฮะ ดาบอะไรวะเนี่ย เอ่อ จะเรียกว่าไงดีว่าดาบอะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ฮะ รีโมทเหรอส่วนนี้เป็นตา helmet แสดงว่าใส่ได้โอ้โห เฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยเนี่ยเอาจริงใส่แล้วมันหลอนมากเลยทุกคน หลอนแทนเลยเนี่ยไหนดูหน้าดิเฮ้ยหลอนมากเลยกูกลัวแทนเลยเนี่ยอ่ะไหนลองยิงธนูดิสิ ผมว่าธนูเนี่ยน่าจะดีมันยิงมันออกสามดอกเลยโอเคมายี่สิบสี่กล่อง ปึ๊บ โอเคผมจะรีบเปิดแล้วนะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยลาวาโอ้โหไม่ต้องมาหรอกนะ Lucky Block God Joy Game ไหนวะขึ้นแต่ join game แต่ไม่เห็นมีอะไรเลยจอยมันทำไม baby มิเตอร์โอ้ย ไหนเราเรายิงดูดิ น่านัดเดียวตายไหมเนี่ยอ๋อตายนะครับทุกคน น่าจะได้อยู่มาสิบสี่กล่องสุดท้ายจะได้อะไรปังๆหรือไม่ ดาบมันก็ damage ประมาณนี้แหละครับทุกคนก็มันไม่ได้เวอร์อลังการเป็นสิบล้านร้อยล้านอะไรกันนะนะ อันนี้ดาบอะไรอะ lucky อ่านไม่ออกนะครับ damage ห้าสิบห้าแรงกว่า Wambo เราอีกทิ้งไปเลย อะไรอะ ไหนดูซิโอ้โหดาบสวยอยู่เนี่ยแต่ลูกตาเราก็น่ากลัวเหมือนกัน <laughs> ลาวาเอ้ยเดี๋ยวเกาะอืมเกาะเกมบอย อือหืออย่าขึ้นอะไรที่มันเกี่ยวกับบอยได้ไหมเนี่ยคิดถึงบอยนะเนี่ยอืมใส่แล้วก็เกาะแดงเยอะกว่านะครับแต่ว่าคือใส่แล้วคือเราจะวิ่งไม่ได้แล้วก็เออคือเราจะเห็นแบบตาบอดนะครับนั่นแหละ เห็นนั้นได้น้อยลงก็แหละอะไรฮะอะไรจะมาฆ่าเรา อันนี้ดาบ Wambo มีแล้วไม่เอา อ่ะเฮ้ยโอ้โหได้ดีแม็กแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอ๋อได้เป็นบ้านแม็กแล้วพอแล้วเนี่ยเยอะเนี่ย ไหนอืมนี่ไงกล่องร้อยบวกอ่ะเอามาก็ได้อ่ะ อันนี้ดาบเล็กปึ๊บ น่าจะหมดแล้วกล่องที่ไม่ได้มา มากล่องร้อยบวกอันนี้เป็นกางเกง water ไม่เอา ปึ๊บดาบอะไรเนี่ยดาบ water โอ้โหไม่เอา นี่กล่องร้อยบวกนะครับฮัลโหล เกมอ่าระเบิดใช่ไหมเฮ้ย อ๋อเออเออเราลืมปลาเกมมันนี่หว่าเกมมันปลาแล้วมัน drop เป็นกรวดอุ้ยเจ๋งว่ะ ของเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้หมวกสายรุ้งแล้ว ใส่แล้วก็ไม่มีอะไรเลยน่าจะกากนะครับผมว่าเกาะสายรุ้งกากมากเลยปึ๊บดาบอะไรเนี่ยเอ่ออ่าไม่ออกแต่ว่ากากนะครับโอเคทิ้งไปมาสี่กล่องสุดท้าย จะหมดแล้ว โอเคกล่องสุดท้ายเรียบร้อยคือเปิดมาตั้งแบบหลายกล่องแต่ว่าเราไม่ได้ก่อยนะได้ได้ก่อยไอเนี่ยสายรุ้งกากมานะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็ไปสู้กับบอส JukeBox เลยดีกว่าอ่าละครับตอนนี้ผมก็จัดของเสร็จแล้วนะผมไปสู้กับบอส JukeBox แล้วนะครับก่อนที่เราจะไปสู้กันนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ผมด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาเริ่มสู้กันเลยดีกว่าก็ผมจะไม่ใช้ธนูสายรุ้งนะเพราะว่าธนูสายรุ้งเนี่ยมันกากมันก็เปลืองนะครับนะคนผมจะใช้เป็นธนูนี่แทนนะครับเนี่ยเว็บเอ้ยอะไรนะ Wombo เออนั่นแหละแทนนะครับเราจะเริ่มกิน golden apple แล้วก็แอปเปิลทองนะครับซึ่งไอรีโมทนี่เนี่ยผมปาลองปาดูนะคือมันไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยเออนั่นแหละโอเคมาถ้าพร้อมแล้วก็ไปสู้กันเลยดีกว่ามาแล้วอันไหนเนี่ยปลา drop กวดลืมอันนี้หรือเปล่าวะอันนี้พุอันนี้ไงอ๋อนี่กวดหรือเปล่านี่ไงกวดโอ๊ยโอ้โหคือไอ้เจ้า JukeBox เนี่ยมันจะปาเป็นระเบิดออกมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมปารัวๆแล้วมันก็ไปติดอยู่ข้างในเลยนะ ไหนเออนี่พอมันจะอยู่ข้างในใช่ไหมเราขึ้นข้างบนแล้วก็พี่อยากลองยิงธนูดูป่ะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมาผมอยากลองยิงธนูดูว่ามันจะลดเยอะหรือเปล่า เอ่อไม่โดน โอ้ยเยอะลดเยอะอยู่นะแต่ว่าเขาก็ยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะอันนี้ระเบิดใช่ไหมอะไรฮะปาระเบิดมาเหรอปากลับนะโอ้โหแทบไม่เข้าเลยต้องเอาดาบโอ้ยลอยสูงไปแล้วชิบหายแล้วทุกคนเออกูตายเอ้ยเดี๋ยว บอสมันจะโหดไปไหนเนี่ยใครเป็นคนเซตเนี่ย <laughs> โอ้ยธนูนี้บ้างอืมธนูนี้แรงธนูนี้แรงเพราะมันออกหลายดอกไงอุ้ย เอาเอาเอาค้างเหรออ๋อหรือมันค้าง อุ้ยเนี่ยเนี่ยแรงมากเลยดูดิ เออแล้วก็พึ่ง พึ่งพึ่งก็แรง เรียบร้อยครับโอเคเราจะปิดท้ายด้วยอะไรดีอันนี้เป็นกรวดเหรอไม่ใช่ อ่ะปิดท้ายด้วยอันนี้ ปึ๊บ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 ไม่ตายอันนี้ด้วย เหมือนว่างเรียบร้อยครับตายด้วยเอ่ออะไรเนี่ยเอ่อคอนโซลของเรานะครับผม เรียบร้อยครับทุกคนโอ้ยโอ้โหแล้วเราไปติดมือมาจากไหนวะเนี่ยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเอายังไงดีล่ะคือผมตายไปรอบนึงอ่ะก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดแล้วกันนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็มีเพียงนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับมาเจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายหวังว่าคลิปหน้าเนี่ยเน็ตทูจะแก้เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็บอยเนี่ยก็จะได้มาเล่นกับผมได้นะครับนั่นแหละครับเพราะว่ามาเล่นไม่ได้มาหลายวันแล้วนะครับโอเคมาเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย